ครับเทียนครับมือเบสวง The Flower Band ปทุมคงคา 90 ครับผมก็ มีอีกหนึ่งบทเพลงนะครับที่ผมแต่งเอาไว้นะครับผมก็เป็น บทเพลงเพราะๆครับผมก็ชื่อเพลง อ้อมกอดของฉันนะครับผมก็เป็นเพลง กึ่งๆเพลงละครนะครับผม ฟังแบบสบายๆฮะครับร้องแบบ เดี่ยวไมโครโฟนนะฮะแบบร้องให้สุดเสียงก็ได้จะเป็นเพลงแบบเพราะๆครับผม ก็ยังไงฝากเพื่อนๆลอง ฟังเพลงนี้นะฮะแล้วก็ติดตาม ผลงานด้วยนะครับผม ครับผม เธออาจดูไม่เลิศเลอ เธออาจดูไม่สูงค่า ฉันคนนี้ ห่วงใยเธอเสมอ เพียงแค่เธอสบตา ก็ทำให้ฉันรู้ว่า เธอเหนื่อยล้า ต้องการใครสักคน ฉันจะอยู่เป็นกำลังใจ เพื่อให้เธอนั้นสู้ต่อไป ไม่ว่างานจะหนักแค่ไหน ฉันจะคอยเธออยู่ตรงนี้ อ้อมกอดของฉัน จะเป็นของเธอเสมอไป ลำบากแค่ไหน ฉันพร้อมจะเดินเคียงข้างเธอไป ไม่ว่าเธอจะอยู่หนใด ฉันจะคอยเป็นกำลังใจ เพื่อให้เธอนั้นก้าวไป โอ้เย่ ฉันรักเธอ ในวันที่เธอต้องท้อใจ ในวันที่เธอต้องร้องไห้ ฉันคอยปลอบใจ คอยเช็ดน้ำตาให้เธอ แม้ฟ้าจะไม่มีดาว ทะเลจะไม่มีปลา ฉันทำให้เธอรู้ว่า เธอยังมีฉัน ฉันจะอยู่เป็นกำลังใจ เพื่อให้เธอนั้นสู้ต่อไป ไม่ว่างานจะหนักแค่ไหน ฉันจะคอยเธออยู่ตรงนี้ อ้อมกอดของฉัน จะเป็นของเธอเสมอไป ลำบากแค่ไหน ฉันพร้อมจะเดินเคียงข้างเธอไป ไม่ว่าเธอจะอยู่หนใด ฉันจะคอยเป็นกำลังใจ เพื่อให้เธอนั้นก้าวไป โอ้ย ฉันรักเธอ ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งบทเพลงนะครับของนายเทียนนะครับมือเบสวง The Flower Band ปทุมคงคาโอเย 90 นะครับผมและเพื่อนแจ็คกี้ ร่วมกันสร้างผลงานบทเพลงที่ไพเราะนะฮะจรรโลง เพื่อให้โลกนี้สดใส ทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นนะครับผมก็ เพื่อนๆจะลองฝึก ลูกคอเสียงก็ได้นะครับผมตามเพลงที่ผมได้เขียนขึ้นมานะฮะ อ้อมกอดของฉัน จะเป็นของเธอเสมอไป ลำบากแค่ไหน ฉันพร้อมจะเดินเคียงข้างเธอไป ไม่ว่าเธอจะอยู่หนใด ฉันจะคอยเป็นกำลังใจ เพื่อให้เธอนั้นก้าวไป โอ้ย ฉันรักเธอ ครับผม ถ้าได้ไมค์กับลำโพงนะฮะแล้วก็ที่กว้างๆเนี่ย โชว์เดี่ยว แล้วร้องเพลงสดๆไม่ต้องมีเสียงดนตรีใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เพื่อนๆจะหล่อและสวยมากนะฮะยิ่งถ้าใส่เสื้อของผมไปแล้วด้วยเนี่ย สุดยอด <laughs> ศิษย์อาจารย์ เสกโลโซนะครับผมพี่เสกโลโซเฮียใหญ่แล้วครับผมครับผม ยังไงผมฝากบทเพลงของวงดนตรี The Flower Band ปทุมคงคาโอเยไว้ด้วยนะครับเพลงล็อกเกอร์เพลงดอกไม้ เส้นทางรถไฟสายดนตรี ร้านอาหาร ครับแล้วก็ ฝันร้ายไม่มีเธอ อีกหลายบทเพลงนะครับผมก็รวมๆแล้วก็รวม20เพลงนะฮะฝากติดตามผลงานทาง YouTube Facebook ทางโลกโซเชียลด้วยนะครับผมครับยังไงก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับผม จากเทียนครับมือเบสวง The Flower Band ปทุมคงคา 90 ครับผมครับขอบพระคุณมากครับ